วันนี้อยากกินอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าวะ
ทำไมวะมึงจะเลี้ยงกูเหรอ
เปล่าก็แชร์กันไงแต่ว่าให้มึงสั่งเป็นพิเศษอะ
เมนูได้แล้วค่ะ
ได้ดิเอ่อ งั้นกูสั่งเลยนะเว้ยกูไม่เกรงใจแล้วนะ
ตามสบายเลยเพื่อน
โอเค เอ่อ เอ๊ะทำไมไม่มีอ่ะเนาะ
ทางนี้ทางนี้
อ๋ออ๋อเออ เล่นมุกเล่นมุก เอ่อเอา ปูผัดผงกะหรี่ที่หนึ่งครับ ก็อันนี้อันนี้อันนี้
อ๋อ ได้ค่ะ
โอเค
รอสักครู่นะคะ
ครับ แล้วอย่ามาหาว่ากูทีหลังนะว่ากูสั่งเยอะเนี่ย
ไปกินอิ่มเนี่ยถ้าอิ่มแล้วจะได้เรียกเก็บเงินเลย
อิ่มละเรียกเลย
น้องเก็บเงินหน่อยครับ
ได้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะอาหารทางร้านเราติชมได้เลยนะคะ
อร่อยมากเลยครับ
ทั้งหมดเป็นห้าร้อยยี่สิบบาทค่ะ ใครจะเป็นคนจ่ายคะ
อืม อ่าพอดีเลย อ่ะเบนซ์เดี๋ยวมึงเพิ่มส่วนที่เหลือแล้วก็จ่ายให้หน่อยดิ
โหป๊อปนี่มึงจ่ายมาเท่าไหร่วะเนี่ย
ก็ห้าร้อยไง
ห้าร้อย เอ่อทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ
ห้าร้อยยี่สิบค่ะ
ห้าร้อยยี่สิบก็เท่ากับว่ากูจ่ายเพิ่มแค่ยี่สิบบาทนะดิวะโอ้โห นี่เป็นครั้งแรกของกูเลยนะที่กินข้าวมื้อที่ถูกที่สุดเนี่ย ไปไปมึงไม่ต้องจ่ายเลยนะเดี๋ยวกูจ่ายเองกูเลี้ยงเองนะเพิ่มแค่ยี่สิบ <laughs> เอออ่ะนี่ครับ ห้าร้อยยี่สิบ
เพื่อนคุณนี่ใจดีจังเลยนะคะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่มาใช้บริการทางร้านเรา
เออนั่นน่ะสิเฮ้ยทำไมมึงวันนี้มึงใจดีแปลกๆวะเนี่ยฮะ
ใจดีอะไรเล่า ก็กูติดมึงห้าร้อยไม่ใช่เหรอก็คืนไปแล้วนี่ไง เพื่อนกันขอบคุณขอบคุณอะไรไม่ต้องเมื่อกี้ยังเอ่ยปากว่าจะเลี้ยงอยู่เลยใช่ไหมปิง เฮ้ยนี่ขอบคุณไม่นี่มันอุตส่าห์เลี้ยงเขานะเว้ยเฮ้ยขอบใจมากเบน ฮะ ใจมากเพื่อนเอ้ยแยกกันตรงนี้นะไว้เจอกัน ใจมากเว้ยเจอกันไอ้ชูเอาแค่ไหน
ฟิง เฮียครับ
อ๋อ เชิญนั่งก่อนเลยนะครับรับอะไรดีครับเดี๋ยวผมไปเสิร์ฟที่โต๊ะ
สวัสดีครับเฮียเฮียจำผมได้ไหมครับ
คุณคือ
เมื่อสองปีก่อนผมเคยมาร้านนี้ครับ
ตอนนี้ผมลำบากมาก ไม่มีบ้าน ไม่มีเงิน ตัวก็เหม็น แต่เฮียไม่ได้รังเกียจผมเลย แถมยังเลี้ยงข้าวผมอีกด้วย แถมเฮียยังให้เงินผมติดตัวกลับไปอีกหนึ่งร้อยบาท แล้วยังสอนผมอีกว่าชีวิตคนเราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ทุกเมื่อ
ชีวิตคนเราเนี่ย เริ่มต้นใหม่ได้เสมอพรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันนี้ อ๋อ คุณนี่เอง นี่คุณยังจำได้อยู่เหรอครับ
ครับเฮียจำผมได้แล้วใช่ไหมครับ
จำได้ครับ เอ่อ
เฮียทำอะไรครับเมื่อกี้
จำจมูกคุณได้
อ๋อครับ
ผมคิดไม่ถึงเลยนะครับว่าคุณจะจำเรื่องนี้ได้อีกอ่ะแต่ถึงยังไงคุณก็ไม่ต้องไปใส่ใจเรื่องพวกนี้หรอกครับ มันเป็นสิ่งที่ผมต้องทำต้องช่วยเหลืออยู่แล้วล่ะครับ ดูดีมากเลยนะครับเนี่ย เอ่อแล้วไม่ต้องคิดจะมาตอบทงตอบแทนอะไรเหมือนในละครหรอกนะครับไม่จำเป็นครับผม
เปล่าครับ ผมไม่ได้มาตอบแทนครับคือผมมาวันนี้ผมจะมาขอยืมตังค์เฮียสักหนึ่งพันบาทได้ไหมครับเฮีย ทองผมสีมันลอกหมดแล้วผมอยากจะเอาไปชุบอะครับ <laughs> ขออีกสักพันหนึ่งครับ <laughs> ผมไหวแล้ว
อ๋อชีวิตมึงไม่ได้ดีขึ้นเลยเหรอ
ไม่ได้ดีครับ
ของปลอม
อันนี้ของปลอมครับ
จะมายืมตังค์
ตัวต้ม
ไปไกลเลยไปไม่มีให้ไว้ไป
ได้ไหมครับพันพันเดียวพันเดียว หาอะไรครับ
ไปไงไปไกลเลยไป
ห้าร้อยห้าร้อยก็ได้ครับห้าร้อย
ไม่มีเว้ย
สองปีก่อนเฮียใจดีมากเลยนะไม่ได้พูดแบบนี้ไง